สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในวันที่เราได้รับอิสระจากปัญหามากมาย เราเลือกจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกครับ แน่นอนเราจะดีใจจนอยากจะบอกให้คนทั้งโลกรู้ว่า เราได้หลุดพ้นและผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นแล้ว แต่สำหรับโนอาห์นะครับ คนที่พระเจ้าโปรดปราน เขาทำในสิ่งที่เราน่าจะเลียนแบบอย่างมากนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 8 ข้อ 20 ถึง 22 โนอาห์สร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์และเลือกเอาสัตว์ใช้งานที่สะอาด และนกที่สะอาดมาเผาบูชาถวายที่แท่นนั้น พระยาเวห์ทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยแล้วทรงดำริในพระทัยว่า เราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไป แม้ว่ามนุษย์ไม่ดี เพราะเค้าความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ร้ายมาตั้งแต่เด็ก เราจะไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีก ดังที่เราได้ทำแล้วนั้น ตราบที่โลกยังมีอยู่ จะมีฤดูหว่านกับฤดูเกี่ยว มีเย็นกับร้อน มีฤดูร้อนกับฤดูหนาว มีวันและคืนตลอดไป พี่น้องครับ เมื่อพระเจ้ามีคำสั่งให้โนอาห์ออกจากเรือ พร้อมทั้งพาครอบครัวและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดลงจากเรือ โนอาห์ได้สร้างแท่นบูชา เพื่อนำของสะอาดมาถวายนมัสการ และสิ่งนั้นนะครับ เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า เป็นกลิ่นหอมสำหรับพระองค์ ก็เป็นคำถามที่น่าคิดสำหรับพวกเรานะครับว่า เมื่อพระเจ้านำเราออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านั้น เราทำอะไร โดยนมัสการและถวายสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าพอพระทัยให้กับพระองค์ไหมครับ หรือพวกเราเองขโมยพระเกียรติของพระเจ้ามาเป็นของตัวเอง หรือเรายกประโยชน์ให้กับโอกาสหรือความโชคดี ขอพระเจ้าเมตตาเราที่ทุกครั้งที่เราผ่านปัญหา หรือเราพบกับความสำเร็จนะครับ ให้เรารู้และระลึกไว้เสมอว่าทุกอย่างเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า และพวกเราที่ทำสิ่งแรกที่พระเจ้าโปรดปรานคือการนมัสการขอบพระคุณพระเจ้า และนำสิ่งที่ดีที่สุดมาถวายแด่พระองค์นะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักและความเมตตา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเจ้าของพระองค์ที่ทำให้เราเข้าใจว่าพระองค์ต้องการและมีพระประสงค์อะไร วันนี้เราเห็นว่าสิ่งที่โนอาห์ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า เพราะเขาได้เริ่มต้นจากพระเจ้าทุกอย่าง เมื่อพระองค์สั่งให้เขาลงจากเรือ เขาก็สร้างแท่น และก็นำสิ่งที่ดีที่สุดที่เขารู้ว่าพระเจ้าโปรดปรานมาถวายแด่พระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราเช่นกัน เราจะมีชีวิตที่จะมอบทุกอย่างให้กับพระองค์ และนำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรามาถวายเพื่อเป็นการนมัสการพระองค์ ที่จะนำความโปรดปรานมาถึง ขอพระเจ้าเมตตาที่จะให้ชีวิตของเรา ที่จะนำพระพรของพระองค์มาถึงผู้คนที่รอบตัวเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เหมือนอย่างที่โนอาห์ทำ พระองค์ทรงทอดพระเนตรและพอพระทัยในชีวิตของเขาอย่างมาก ขอพระเจ้าเมตตาที่จะพอพระทัยในชีวิตของเราเช่นกันพระองค์เจ้าค่ะ ขอความเมตตาจากพระองค์ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ